แกงจืดหมูสับครับ น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าธรรมดาด้วยนะครับ หมูสับนะครับ ใส่เกลือ เต้าหู้อ่อนนะครับ ผักกาดขาว รากผักชี กระเทียม โคนต้นหอมครับ ผักชีครับ ขึ้นช่ายครับ แล้วก็แครอทหั่นเต๋าเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราจะหมักหมูก่อนเลยครับ หมูสับครับ ตามด้วยแครอทครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วได้รับวิตามินที่ดีจากแครอทครับ ซอสปรุงรสนิดนึงครับ ซอสปรุงรสนิดเดียวนะครับ แล้วก็เกลือนิดเดียวครับ บี้ครับ รากผักชีกระเทียมโคนของต้นหอมนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ รอให้เดือดนะครับ ใส่เกลือครับ นิดหน่อย ใส่หมูสับลงไปเลยครับ ใส่ตอนน้ำเดือดนะครับ จะได้ไม่คาว ถ้าหมูลอยแสดงว่าหมูใกล้สุกนะครับ จะต้องไปคนนะครับ ปล่อยให้ความร้อนคนเขาเองนะครับ เห็นไหมฮะ หมูลอยแล้วครับ หมูลอยแล้วครับ มีฟองนะครับ เดี๋ยวช้อนฟองออกต่อเลย ใส่ผักครับ ทยอยใส่ครับ ผักกาดขาวครับ ถ้าเราปรุงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรสชาติของผักออกมานะครับ มันจะเพี้ยนได้นะครับ กาดขาวใส่ลงไปครับ เดี๋ยวเขาจะยุบตัวครับ คนได้ครับ หมูสุกแล้วครับ แล้วก็คนให้ผักกาดขาวลงไปข้างล่างบ้าง ไปทางนู้นบ้าง ทางนี้บ้างนะครับ เราปรุงรสเลยครับ ตามชอบครับ ใส่ใบขึ้นช่ายนะครับ แล้วก็ผักชีครับ พริกไทย ตามชอบครับ หอมแล้วครับ